I mean, I really think you should.
สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Thierry Gamer แล้วคุณก็อยู่กับเกม Foundation ใน อี พี ที่ สิบสาม แล้วนะครับ จาก อี พี ที่ สิบสอง เราได้ทำไอ้เนี่ย โบสถ์นะ โบสถ์อาวาสเหรอ อัศวิหาร วิหารนั่นแหละ ยังไม่เสร็จ ก็เลยต้องมาทำต่อ แล้วเหรียญแรงแรงงานเราก็ยังไม่พอ นึกว่าไม่พอพอแล้วนี่ งั้นเราจะทำหอระฆังต่อเลย หอระฆัง ไม่รู้อยู่ อยู่ในหมวดไหน ตลาดเหรอ เดี๋ยวหากัน หอระฆังเมือง เขาบอกว่าสำหรับตลาดเมือง แต่ทำไมผมไม่เห็น หรือว่ามันเป็นส่วนขยายเพิ่ม อ๋อจริงด้วย เป็นส่วนขยายเพิ่ม ก็ว่าหาไม่เจอ แล้ว แล้ว แล้วขยายไปแบบไหนอะ แบบนี้เหรอ เอาไว้นี่แหละ แล้วก็ประตู แบบนี้เหรอ แล้วทำไมไม่ได้ อ๋อต้องเป็นทางนี้ ใช่เหรอ ทำไมทางนี้ไม่ได้ ทางนี้แหละ แล้วตรงนี้คือต้องเร่งให้เสร็จ อยากเห็นความสวยงามแล้วอ่ะ แต่ก่อนจะเห็นความสวยงามตรงนั้นเราก็ต้องมาดูตรงนี้ก่อน มีอะไรที่เพิ่มเนื้อได้ไหม เส้นทางการค้าไหนที่เพิ่มเนื้อ เราอยากขายเนื้อมากเลย ไม่มี มีเส้นทางเดียว รู้สึกว่าจะซื้อเยอะครับ ก็เลยทำให้เงินไม่พอใช้ แล้วผมคิดว่าเราควรควรขายเครื่องมือ เพราะว่าเหล็กเราผลิตได้เยอะ เอาไปทำเครื่องมือแล้วก็เอาไปขาย เดี๋ยวดูกองทหารเป็นไง ยังฝึกซ้อมอยู่ แต่ไม่มีคน คนครบ คนครบงั้นส่งมาตรงนี้ ส่งตรงนี้ด้วย ได้ไหม ไม่ได้ ตรงนี้ ได้ โอเค ได้ตรงไหนก็เอาตรงนั้นแหละ รู้สึกว่างบเริ่มติดลบไปเรื่อยๆ และเท่าที่เช็คดู เครื่องมือก็ผลิตได้เยอะแต่คนเอาไปเก็บไม่ทัน แล้วขายออกก็ได้สองร้อยชิ้นต่อครั้งเหรอ พอๆกันกับหมูเลย นักบวชต้องเป็นสามัญชน เพื่อประสิทธิภาพการทำงาน ตรงนี้ก็ยังไม่เสร็จ งานรูปปั้นใช้ทองคำเยอะด้วย เอาละครับ วิหารก็เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ ก็สวยเลย แล้วก็ผมพลาดด้วย จริงๆเนี่ยมันควรเป็นส่วนเสริมอาคารของ วิหารตรงนี้ เพื่อที่จะ เอาคนจากนี้มาทำงาน แต่พอผมทำแบบนี้ แยกต่างหากมาเลยเนี่ย ผมก็เลยต้องสร้าง สร้างหอพักชายของนักบวชชายไว้ด้วย แล้วก็อุทิศ ชาวบ้านให้เป็นนักบวชชายเข้าไปเพื่อทำงาน ก็ ไม่เป็นไร ก็แก้ไขได้นะครับ แต่ว่าก็สวยงามดีนะ ดูสภาพ สวยเลยอ่ะ แล้วทีนี้เรามาดู หอระฆังเป็นไง หอระฆังเมืองก็ดูสวยๆ สวยๆเลยหอระฆังเมือง อันนี้ภารกิจนี้ ทำดีไหมเนาะ ทำก็ได้ รอหอระฆังเมืองต่อ เสร็จแล้วหอระฆัง หอระฆังเมือง นี่ งานต่อไปขาดทองคำ อีกนานเลย แล้วก็เสร็จแล้วครับลานวีรบุรุษ ก็ประมาณนี้แหละ แต่ว่าทำยากมากแล้วก็เปลืองของมากด้วยนะ ต้อง ต้องเหลือเฟือเท่านั้นถึงจะทำ จะถึงจะดี ทองเนี่ยใช้เยอะมาก ไม่รู้จะเยอะไปไหนทอง เอาล่ะ เราก็ไม่มีอะไรที่จะปลดล็อกแล้ว นะครับ สร้างไปหมดแล้ว อี พี นี้เป็น อี พี สุดท้ายแล้วแหละนะ สำหรับเกม Foundation นะ สำหรับ อี พี นี้ก็พอเท่านี้ก่อนนะกัน เอ่อ ผมจะเล่นเกมไหนก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ